จากสถานการณ์สภาวะโลกเดือด ที่ส่งผลกระทบต่อมวลมนุษยชาติ และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก โดยเฉพาะปัญหาวิกฤตหมอกควัน PM 2.5 ที่ทำให้คนไทยตายผ่อนส่งติดอันดับต้นๆของโลก ซึ่งข้อมูลล่าสุดพบว่า พื้นที่ประมาณ 50 ล้านไร่ในประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากไฟป่า และมีรายงานพื้นที่เผาทั้งประเทศรวม 100,772 ไร่ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นทางภาคเหนือ คิดเป็นร้อยละ 83% ของพื้นที่เผาทั้งหมด นอกจากนั้นยังมีรายงานพบฮอตสปอตบริเวณเพื่อนบ้านของไทยอีกด้วย เชียงใหม่ถูกจัดอันดับเมืองที่ประสบปัญหาวิกฤตฝุ่นควัน PM 2.5 สูงสุดในโลกติดต่อกันหลายปี และยังส่งผลกระทบในระยะยาว เกิดเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งอาจทำให้การเผาไหม้ชีวมวลเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อค่า PM 2.5 ที่ระดับสูงต่อไปอีก 4-5 ปี และด้วยฝุ่นอนุภาคขนาดเล็กที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา ก็ล้วนเกิดจากน้ำมือมนุษย์ในปัจจุบัน ถึงเวลาที่เราควรจะช่วยกันหยุดทำลายโลก ทำลายอากาศ ด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก โดยศูนย์ปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีอวกาศ ภูมิสารสนเทศ และวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีแห่งเอเชีย หรือ AiroTEC หน่วยงานภายใต้สังกัดของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ถือได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ของมหาวิทยาลัยในโลกแห่งยุคใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับแนวทางขององค์การสหประชาชาติ United Nations โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจำกัดและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน
หน่วยงาน AiroTEC นะครับ เราเชื่อว่าการดำเนินงานที่จะแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมสังคมนะครับรวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะฮะไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาด้วยศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งได้ เพราะฉะนั้นการบูรณาการศาสตร์หรือ integration นะครับก็จึงเป็นสิ่งสำคัญ เราจึงดำเนินงานเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับประเทศ ระดับนานาชาติ และก็ระดับชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการประสานงานและบูรณาการทำงานร่วมกันได้ครับ ในระดับ มหาวิทยาลัยนะครับก็คือ คณาจารย์ที่มีองค์ความรู้เฉพาะด้านที่ดำเนินงานด้านคุณภาพอากาศปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 แล้วก็รวมถึงสภาพการแปลงของภูมิอากาศด้วยนะครับจากหลากหลายสาขา ส่วนในระดับประเทศนะเรามีเครือข่ายที่เป็นพันธมิตรแล้วก็ร่วมงานกันอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือหน่วยงานจิสด้านะครับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสนเทศนะฮะองค์การมหาชนซึ่งก็มีข้อมูลดาวเทียม นะอย่างเช่นดาวเทียม TEOS นะนี่ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่สำคัญที่เราจะใช้ในการดูการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินรวมถึงดูเกี่ยวกับพวกปัญหาการเผาไหม้ในที่โล่งนะครับปัญหาคุณภาพอากาศอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญที่จิสด้าได้ประสานกับองค์การนาซานะครับของประเทศสหรัฐอเมริกามาก็คือเครื่องมือ Pandora Spectrometer ซึ่งเอามาติดที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ดำเนินการโดยศูนย์AiroTECนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือกรมควบคุมพิษที่กรุงเทพมหานครส่วนภาคใต้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็มีแค่3เครื่องในประเทศไทยก็ถือไว้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะนำเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้ประโยชน์ หน่วยงานที่ AiroTEC ได้ร่วมกันอย่างเสมอก็คือสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับเรามีการเป็น MOU กันนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาการลดการเผาไหม้ซึ่งเป็นปัญหาคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่นะครับของในจังหวัดเชียงใหม่ องค์การนาซาก็เป็นอีกหนึ่งที่เราไปร่วมทำงานด้วยนะฮะเมื่อประมาณ3เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการนำเอาเครื่องบินนะ DC-8 มาบินในประเทศไทยเริ่มจากที่สนามบินอู่ตะเภานะครับบินมาที่เชียงใหม่ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่เข้าไปร่วมนั่งในเครื่องบินลำนั้นนะครับในการที่จะนำเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อที่จะหาแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 นะครับว่ามาจากแหล่งกำเนิดด้านใดนะครับจริงๆมีอีกหลายหน่วยงานนะที่ทำงานร่วมกับ AiroTEC นะ เราก็ได้มีโครงการที่เข้าไปส่งเสริมให้เกิดการลดการเผาแล้วก็มีทางออกที่เชิงสร้างสรรค์เพื่อที่ไม่ให้เผา นะครับในทั้งเขตป่าแล้วก็เขตการเกษตรยกตัวอย่างกิจกรรมที่เราร่วมกับองค์การสหประชาชาติ UNDP นะครับที่อำเภอแม่ริมเราก็ไปส่งเสริมให้ งดการเผาฟางข้าวตอซังนะครับเพื่อที่เอามาใช้ประโยชน์อย่างเช่นเป็นอาหารสัตว์ไปทำฟางอัดก้อนนะครับไปผลิตเห็ดหรือไปทำเป็นภาชนะเหล่านี้เป็นต้นนะครับในชุมชนนะครับหรือแม้แต่การส่งเสริมการปลูกกาแฟในพื้นที่สูงก็เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ลดการเผาเพราะว่ากาแฟจะไม่สามารถเผาในพื้นที่ได้นะครับในหลายชุมชนนะครับณขณะนี้นะฮะเราก็พยายามสร้างความตระหนักสร้างการรับรู้ว่า ฝุ่นปัญหา PM 2.5 นี่นะครับมันส่งผลกระทบในระยะยาวนะเพราะว่ากว่าเขาจะได้รับผลกระทบมันจะอาจจะผ่านไป 5 ปี 10 ปี เพราะนั้นข้อมูลต่างๆนะฮะทั้งในเชิงวิชาการทุกๆอย่างทุกด้านนะฮะเราก็พยายามรวบรวม แล้วก็ส่งผ่านไปให้ความรู้กับชุมชนนะครับ กิจกรรมที่เราดำเนินการอย่างชัดเจนนะครับก็คือการประดิษฐ์เครื่องฟอกอากาศอย่างง่ายเป็นแบบ DIY นะฮะ Do it by yourself เอาไปมอบให้ในชุมชนหลาย ๆ ชุมชนในหลาย ๆ อำเภอด้วยกัน โดยเน้นเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ๆ อนุบาลนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุ หรือแม้แต่กลุ่มผู้ป่วย ก็เป็นกลุ่มที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่มันมีปัญหาฝุ่นมาก ควรจะต้องอยู่ในที่ปิดมิดชิด โดยเฉพาะว่าจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศ แล้วศูนย์ปฏิบัติการ AiroTEC มีการต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่งจะผลิตนอกจากเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็จะทำห้องปลอดฝุ่นแรงดันบวก Positive Pressure Room นะฮะในราคาประหยัด เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้เกิดผลกระทบในทางที่ดีต่อสุขภาพของชุมชนนะครับ
จากการร่วมแรงร่วมใจในการทำงานเชิงรุกของเหล่าคณาจารย์ นักวิจัย และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละศาสตร์ เป็นหน่วยงานที่ทันสมัย มีการปรับตัว และใส่ใจปัญหาสำคัญระดับโลก สู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน ในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ เพื่อสร้างความตระหนัก ป้องกัน และแก้ไขปัญหาหมอกควันของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สุดท้ายนี้ผมในนามศูนย์ปฏิบัติการ AiroTEC มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ขอฝากทุกๆท่านนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการทำให้เกิดการลดภาวะโลกร้อนนะฮะก็คือเกิดการประหยัดการใช้พลังงาน ลดการเผาไหม้ในที่โล่งนะครับ แล้วก็ร่วมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ AiroTEC ในการดำเนินงานนี้ได้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ AiroTEC นะฮะ www.aerotech.org นะครับ แล้วก็เรามีลิงก์ Facebook นะครับ แล้วก็มี YouTube ให้ทุกท่านเข้าไปหาความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ได้นะครับ ผมคาดหวังว่า AiroTEC จะเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ทำประโยชน์ให้ทั้งสังคมนะครับ ในระดับชุมชนระดับประเทศ แล้วก็มีเครือข่ายระดับนานาชาติต่อไปครับ ขอบคุณครับ